เห็นละครบแล้ว
ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์บินมาจากเยอรมัน จะมาแก้บน เพราะเขาได้สิบสี่ล้าน เขาจะเขาจับวันที่สิบเจ็ดเออจับวันที่ยี่สิบเจ็ดบ้านสบาย ตอนนี้เขาจองหมอลำไว้แล้ว ตัวที่เทใจให้เลยก็ได้ตัวนี้นะ ที่อาจารย์เห็น
อืมจุดเทใจแล้วนะ
ก็สามตัวตรงเนี่ยอาจารย์เทไปตรงเนี้ย
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้างวดนี้เนาะค่ะอาจารย์
แมนแล้วก็คือตัวตัวเน้นของอาจารย์เนี่ยคือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสองสองเก้า
ครับ
ตอนนี้ก็คือการไหวแน่
เก้าหนึ่งศูนย์ห้ากันไว้
แต่สำหรับสองตัวนี่คือเขามาเรื่อยๆ
เขามาเรื่อยๆบ่มีบ่มีขาดดอก
บ่มีรถ
บ่มีหลุดแล้วก็โต้เด่นนี่บ่มีหลุดคือกัน เด่นนี่ส่วนหลายอาจารย์สิบอกว่าถ้าอยู่หลักใดก็คืออยู่หลักนั้น
ตัวแลน
แมน
เก้าเด่นเก้า
เด่นเก้า
แลนเก้าแลนเก้าลูดเก้า
วันนี้เก้าอยู่หลักไหนคะ
งวดนี้บ่งวดนี้อาจารย์คิดว่าอยู่หลักหน่วย
อยู่หลักหน่วย
วันที่ผ่านมาอาจารย์ให้หกอยู่หลักสิบ
หลักสิบแล้วก็แล้วก็ก่อนนั้นก็ให้แปดอยู่หลักสิบคือตัวเด่นเลยคือยังไงก็มีแปดแล้วก็ยังไงก็มีหกงวดเมื่อกี้เลยอาจารย์ว่ายังไงก็มีหกแล้วก็งวดนี้นั่งสมาธิดูมันเห็นเลขเก้าสองนี่มันขึ้นมานี่ตัวอย่างใหญ่เลยนี่
ยังไงก็
เก้าสองนี่สองเก้า
ยังไงก็มีเก้าอาจารย์วันนี้ยังไง
มีเก้าเก้าจะมาอีกเนี่ยนี่จะมาสามงวดเลยมั้งนี่
งวดนี้ยังไงก็มีเก้า
เออสิมาอีกที่นี่เลขเก้านี่
เก้าคือเก้าเนาะอาจารย์เนาะบ่กลับบ่กลับหัวเนาะ
มันเกิดบ่กลับหัว
บ่กลับหัว
บ่กลับหัวอาจารย์
อาจารย์
ตั้งงวดที่แล้วบ่กลับบ่
อาจารย์บอกว่าบ่กลับเก้าคือเก้าหกก็คือหก
หกสองอาจารย์ปู่จะเป็นวันเกิดของอาจารย์ปู่พอดี
กลับน้ำแน่เด้อพี่น้อง
ให้เพิ่นกลับเอาเองเนาะ
ให้เพิ่นกลับเอาเอง
เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบหก
วันที่
ยี่สิบหกที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
คืออาจารย์ด้วย
มันก็กลับหัวเห็นบ่นี่เป็นเก้าสองสองเก้าเห็นบ่เออเก้าสองมาที่นี่ก็ห้าศูนย์เก้าตัวนี้นี่ก็คือฝันได้ขับรถงวดบางนึงน่ะปูได้อยู่ดอกหนึ่งหกแต่ว่าปูก็บอกลูกศิษย์ไปเขาก็หัวล้อกันเขาว่านิมิตออกแล้วมันบอกดอกเขาว่าเขาว่ามันก็ออกอีดีหกหนึ่ง <laughs> ก็ว่าหัวล้อกันนั่นสินะ
อาจารย์เป็นคอมเมนต์ขอเบอร์โทรอาจารย์ไหมบอกได้ป่ะครับ เบอร์โทรอาจารย์
เบอร์โทรอาจารย์บ่
ครับบอกตอนนี้เลยครับ
ก็ทางไก่กันเดินทาง
อ๋อศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
ครับ
อาจารย์โชว์ตัวเลขเลย
รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวยกโชว์ให้ดู
ยกโชว์ดู
เดี๋ยวอาจารย์เขียนเบอร์โทรก่อน
สอง
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาหลาย
เจ็ดเก้า
สี่นะครับ
อยากได้เบอร์โทรอาจารย์
สี่เจ็ดห้า
เลขนี่แต่ก่อนนั่นอาจารย์ได้ไหมไหมให้ถือสามงวดเลยสามตัวนะตอนสมัย YouTube ยังไม่ได้มาเฮ็ดนะ
ครับขออนุญาตตั้งโซ่ได้ป่ะครับอาจารย์
ได้เลย
ตั้งข้างๆครับ
อาจาร ย์ตั้งตั้งขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เด้อ
อืมเน้น
รถเทหิน
อืม
เน้น
อืม
ธรรมดาเนาะส่วนกำลังก่อสร้าง
เอา
ไม่อ่ะพี่น้องแคปได้เลย
เลยแค่นี้
โอ้ยโอ้ดังแท้ที่นี่
แตกตั้มเลย
แตกตึมเลย
พี่น้อง
ดุ่มเลยเลย
อาจารย์แซมนะคะเนาะเอาอาจารย์ที่ได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์ลูกหาได้หลายคักหลายจนได้สร้างบ้านให้บ่ค่ะ
แม่น
นี่คือบ้าน
บอกบอกถือสามตัวนี่ตาบอกไปแต่ก็สี่งวดครับ
จ้ะ
งวดที่สุดท้ายเลยนี่ก็ จึงได้เฮ็ดได้หยังลูกศิษย์ก็ซอยกันหมดทุกคน
คน
ที่นี่
ร่วม
สมัยก่อนยังบ่ทันได้มี YouTube มาเฮ็ด
ค่ะ
แล้วที่นี่ปู่ก็ให้ถือมาตลอด แต่ก็สิเข้าสองโตเนี่ยสามโตเนี่ยกำลังเฮ็ดบ้านนี่ก็สามโตเข้าสามเทื่อพุ่น
ค่ะ
หลังจากที่ให้สามโตติดมาแล้วก็เข้าเก้าศูนย์สาม หกศูนย์ห้าแล้วก็ตอนนั้นก็สองโตแต่เด็กให้ฝากเป็นแนวทางนะ
ครับผม
แล้วแต่สิไปเล่นแต่ว่าที่เน้นๆก็เก้าสองสองเก้าเด้อ
ตัวเน้น
เก้าสองสองเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ดูด้วยครับ
เก้ายังอยู่
เก้าหนึ่ง
เก้า
เก้าศูนย์เก้าแล้วก็ห้าศูนย์เก้า
อืมมันก็ไม่แน่บางทีมันก็อยู่สิบบางที
ชัดไหมเนาะน้อง เอฟ ซี
ของแท้พี่น้อง
แต่ว่าต้องกลับหัวด้วยนะ
ชัด
แต่ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ว่าเก้านี่อยู่หลักหน่วยเนาะ
แม่น
แคปหน้าจอแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
เก้านี่อยู่หลักหน่วย แต่บางเทื่อมันก็กระโดดมาเป็นหลักสิบก็มีบางเทื่อนะมันก็มันก็เว้าบ่ได้บางเทื่อมันอาจแต่เฮาก็ไว้เก้าสองสองเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลขชุดนี้กันศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับกันศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ
ไว้ อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลขกันเลขกัน
เมียนเอาเห็นกันทุกคนแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เห็นกันทุกคนแล้วเนาะ
ที่เห็นแบบ
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
เป็นคอมเมนต์มาถามค่ะอาจารย์
เน้นล่างหรือบนว่าสั่นบ่
จ้ะ
ครับเป็นคอมเมนต์ไล่ไล่สุด
คือคืออาจารย์สิบอกได้ตั้งแต่อาจารย์ให้เลขมานี่ อาจารย์สิบ่เคยบอกลูกศิษย์ว่าสิเน้นล่างหรือบนเพราะอาจารย์เขียนเลขให้ที่ถือมาทั้งหมดนี่เจ็ดงวดเนาะ
ค่ะ
อาจารย์สิเขียนให้คือตามนิมิตที่เห็น แล้วก็บางเทื่อนี่เขียนหาหนึ่งให้ตัวเดียวนี่อาจารย์ก็บ่เคยบอกว่ามันออกบนหรือบอกล่างแล้วแต่มันสิออก
อันนี้ก็
แม่น
บอกไม่ได้
บอกบ่ได้มัน
ที่พิจารณาเอาเพราะว่าอาจารย์ให้มาแล้วแต่ที่พิจารณา
แม่น แม่น แม่น
เอาค่ะ
ตรวจแปดงวดก่อน
แต่ว่านี่เด้อนี่ตัวนี้เก้าสองสองเก้านี่กับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่เน้นเลยตัวนี้
ครับ
เออ ตอนนี้ต่างประเทศเขาเดินหน้าแล้วล่ะ
เขาเดินหน้าแล้วอาจารย์
เขาเดินแล้ว
นิมิตเนาะค่ะอาจารย์
อาจารย์บอกว่าต่างประเทศเดินหน้านะครับ อาจารย์
เลขนิมิต อาจารย์นิมิตฝันว่าได้ขับรถจากของบ่ค่ะ
แม่นนี่คันนี้
รถคันนี้นี่ออกมาได้โดนกันได้แล้วค่ะ
โอ้นี่
งวดหนึ่งเนาะอาจารย์งวดแรกก็ออกเลยแตกก็ได้
แม่นงวดงวดแรกก็ออกเลยเจ็ดเก้า
รถคันนี้ออกมาวันที่สิบเอ็ดใช่
อืม
อืม
คันนี้วันที่สิบเอ็ด
มาฝันเกี่ยวรถอีก
ก็แตกเลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าค่ะใช่
เก้าเจ็ด
ออกมาวันที่สิบเอ็ด
ฝันเกี่ยวรถอีก
เพราะวันนั้นเป็นวันวันถวายบรมครูวันสุดท้าย
อืม
วันที่สิบเอ็ดวันนั้น
แม่นอันนี้ อันนี้ซื้อได้เลยบ่บ่บ่ต้องบ่ต้องกังวลใจตัวนี้ ถ้าไปที่ซื้อก็คือซื้อได้เลยบ่ต้องกังวลลอตเตอรี่หยังเสี่ยงเลยเพราะว่าแต่ว่าเก้าสองนี่ซื้อแบบบ่ต้องกังวลเลยเลขเก้าสอง
สองหรือว่าหกเก้าเออหกสองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวันเกิดอาจารย์พร้อม
แม่น
สองคือแบบไม่ต้อง
ใครจะกลับหัวก็กลับ
กังวลใจ นะคะ
ผู้ใดสิกลับหัวก็กลับเด้อแล้วแต่อืม
แต่เก้าสองอาจารย์เกิดวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
การระวังกลับหัวไว้ก็ได้เนาะ
กลับหัวไว้ก็ได้กลับหัวเก้าก็เป็นหกหกก็เป็นเก้ากลับหัวไว้ก็ได้แล้วแต่กลับหัวก็หน่อยหนึงแต่เน้นๆก็คือศูนย์เก้าสองเก้าที่เน้นๆนั่น
ศูนย์เก้ากับสองเก้า
เน้นเน้นศูนย์เก้ากับสองเก้า
งวดนั้นก็ทำให้เสียวทั้งประเทศเลยนะอาจารย์งวดที่ผ่านมานะ
งวดที่ผ่านมาอาจารย์บอกไว้ว่าหกสองหกนี่อยู่หลักสิบแต่ว่าพ่อแต่บอกหกสองปุ๊บไปนอนฝันเขาว่าอาจารย์เลขล่างสองหนึ่งหกได้เพิ่นว่าก็ไปบอกกันมือไปสุรินทร์นางคุยในรถเพิ่นนี่ก็ไปนํเพิ่นก็หัวรอว่าเฮ้ยอาจารย์
ซื้อมาแล้วบ่
มันบอกดอกเพิ่นว่าอาจารย์
โอ้ห้าศูนย์เก้า
นิมิตได้
คนมีฝัน
ก็เลยว่าบ้า
คนมีฝันซื้อแล้วได้จ้าห้าศูนย์เก้า
มันก็ออกอีหลี
ซื้อไว้แล้วคนมีฝันซื้อแล้ว
คนมี
อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เด้อเม็ดกลมๆเด้อ
ครับ
มาของบ่มีหากมันไปได้ทุกหมองทุกอย่างนะ
ก็ต้องรอนิมิตอีกครั้งหนึ่งก็คือใกล้ๆวันนั่นแหละค่ะอาจารย์
อาจารย์ส่วนหลายเลขสิบ่ค่อยนิมิตดอกให้เลยก็คือให้
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยสิบ่ค่อยนิมิตปานไหน
เพราะว่านิมิตมาแล้ว
อืม
ก็คือเก้าสองเป็นเลขนิมิตลอยมาเลขศูนย์เก้าเป็นเลขฝันมาได้ขับรถ
แม่น
ป้ายทะเบียนรถก็คือศูนย์เก้าลงท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายอาจารย์จะมีอะไร
เจ็ดห้าศูนย์เก้า
เฮาสิซื้อเฮาก็ซื้อแต่คิดว่าเลขเขาเขาบ่ได้ขายดอกมั้งเลขส่วนหลายเจ้ามือ
มีโค้งสุดท้ายไหมอาจารย์วันนี้
มันบ่มีดอกโค้งสุดท้าย
ก็อยู่ในนี้เลยเนาะค่ะ
อยู่ในนี่หมดล่ะนี่เลข
หมดแล้วอ่ะ
ก็อยู่ในนี่หมดเฮาสิซื้อศูนย์เก้าห้าก็ได้อยู่ในนี่หมดอ่าศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์ห้าก็แม่นมันก็อยู่ในนี่หมดล่ะเลขนี่มันอยู่ในนี่หมดล่ะเลขมันบ่ไปไสเด้มันอยู่นี่ แต่คิดว่างวดนี้ก็คือเดือนเก่าเก่านี่ยังอยู่ แต่ที่อาจารย์เน้นมากก็ศูนย์เก้าแล้วก็ เก้าสอง เพิ่นกับฝันได้เลขตรงกับของอาจารย์ตัวนั้น เขาขายลอตเตอรี่นะ เพิ่นฝันได้เก้าหนึ่ง เพิ่นฝันได้เลขเก้าหนึ่งแต่ก็เพิ่นกับฝันแม่นอยู่เพิ่นถือมาหลายงวดคือกัน เพิ่นฝันได้เก้าหนึ่งเพิ่นฝันว่ามีคนมา
วัน นี้เพิ่นฝันได้เก้าหนึ่งหัวอาจารย์
ฝันได้เก้าหนึ่ง เพิ่นฝันว่ามีคนมาเปิดของลับให้เพิ่น อาจารย์ก็ ก็ได้คือกันเพราะส่วนหลายเลขของอาจารย์นี่ถ้าแม่นว่างเก่าก็คือเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองสิ ไป ก็อยากให้ได้หมดทุกคนล่ะก็ซื้อเอา
ซื้อเอาซื้อเด้อ
เน้นเก้าเนาะอาจารย์เนาะครับเนาะ
เน้นไปที่เก้า
เน้น
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้างวดนี้
ครับเน้นเก้าไว้
อาจารย์แซมมักเลขเก่า
มักเลขเก้าเก้ายังอยู่
เก่ายังอยู่
เก้าล้าน
หรืออะไรขอให้
ถ้าเก้ามากก็คือศูนย์เก้า
ครับ
ถ้าบ่ศูนย์เก้าก็เก้าสองตัวเน้นของอาจารย์งวด